สวัสดีครับพบกับผมหมออยู่ในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ สอง เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นดวงของผู้เกิดตั้งเจ็ดวันเกิดกับการเปิดไพ่ยิปซีทั้งสำรับ เจ็ดสิบแปด ใบครบของทุกๆวันเกิดนะครับถ้าพลังดวงของแต่ละวันเกิดดีพอๆกันในการที่จะเปิดไพ่ที่ดีๆเหมือนกันนั้นก็มีสิทธิ์ได้เช่นกันนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้ใดนะครับคำพยากรณ์จึงมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยนะครับขอขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับอะไรถ้าไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงของท่านในวันนี้อาจจะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้ท่านต้องใช้ดุลยพินิจคิดพอสมควรนะครับในการที่จะตัดสินใจเลือกอะไรสักอย่างระหว่างบางทีก็เกี่ยวกับงานเก่างานใหม่นะครับธุรกิจเก่าธุรกิจใหม่หรือบางทีเกี่ยวกับงานกับอะไรสักอย่างหนึ่งในวันนี้นะครับที่จะมีเข้ามาบางคนนั้นมีสถานการณ์ให้ต้องรีบเดินทางอย่างเร่งด่วนด้วยเกิดขึ้นในวันนี้นะครับอย่างไรก็ตามท่านก็มีเป้าหมายชัดเจนในการที่จะไปสู่ของความสำเร็จออกจากสภาวะปัญหาอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ร้อนความหงุดหงิดความหงุดหงิดพลันเล่นนะครับที่บางทีถ้าขาดการยั้งคิดอย่างรอบคอบก็จะนำมาซึ่ง เจอสภาวะของความกดดันได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องใช้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์ที่ต้องควบคุมให้จิตใจแจ่มใสเบิกบานก็จะทำให้ท่านนั้นออกจากสภาวะอะไรที่มันกดดันได้ในทิศทางที่ดีนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินนั้นก็เข้ามาบางคนก็หลายๆเส้นทางนะครับกับความสำเร็จของการงานหรือธุรกิจนะครับหรือบางคนก็มีโชคลาภเข้ามาปลาปลายในวันนี้นะครับแต่ในเรื่องของรายจ่ายนั้นของบางท่านหลายๆท่านก็จะมีรายจ่ายที่รอพุ่งตัวอยู่เช่นกันนะครับและก็ในเรื่องของการเงินในวันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับการจะคิดตัดสินใจอะไรในวันนี้อย่าใช้อารมณ์หมุนหันพลันเล่นในการตัดสินใจนะครับเกี่ยวกับทางการเงินเพราะฉะนั้นให้ใช้ความสุขุมรอบคอบนะครับในการที่จะตัดสินใจอะไรออกไปเกี่ยวกับการเงินโดยเฉพาะที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้อื่นนะครับซึ่งบางทีก็จะส่งผลเสียได้ถ้าท่านไม่สุขุมรอบคอบหรือใช้ความหุนหันพลันเล่นหรือไม่ทันคิดเสียก่อนนะครับซึ่งอาจจะนำมาในเรื่องของการต้องชดใช้ทางการเงินหรือไปรับผิดชอบทางการเงินแทนผู้อื่นก็ได้เพราะฉะนั้นให้พิจารณาอย่างรอบคอบในวันนี้นะครับส่วนความรักความสัมพันธ์ในวันนี้จากวันอาทิตย์นะครับอาจจะพบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่ได้จากการเดินทางนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับ ส่วน คนคบหรือคู่รักในวันนี้ก็ระมัดระวังนะครับแม้ความรักความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงก็ตามนะครับแต่ว่าในเรื่องของการที่ต้องควบคุมสภาวะทางจิตใจในเรื่องของอารมณ์นะครับอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าหงุดหงิดง่ายนะครับเพราะบางทีอาจจะนำไปซึ่งความกดดันในความรักความสัมพันธ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นให้สร้างพลังสดใสเบิกบานเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีก็จะทำให้ความรักของคนคบหรือคู่รักนั้นก็จะมีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ไทยสำหรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับหกเหรียญนะครับการรักษาสภาวะความสมดุลไม่ว่าในเรื่องการงานธุรกิจก็ตามนะครับรู้จักการกระจายงานที่ดีที่เหมาะสมก็จะทำให้การงานนั้นเติบโตก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีในเรื่องของอารมณ์ก็ควบคุมสภาวะให้อยู่ในสภาวะสมดุลนะครับที่สามารถดูแลทุกสถานการณ์ให้เกิดความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าท่านจะเจออะไรก็ตามที่มีเข้ามานะครับก็จะทำให้ท่านนั้นตัดสินใจได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองออกจากสภาวะของความเป็นปัญหาต่างๆห้าเหรียญนะครับไม่ว่าสถานการณ์ใดที่จะเข้ามาสร้างความ กดดันให้เกิดความต้องเยอะ อดทนก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านนั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตนะครับแล้วก็ไปสู่ชัยชนะที่รออยู่ได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพียงแต่ให้รักษาสภาวะต่างสมดุลในเรื่องของอารมณ์ ที่แจ่มใสนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ก็มี หก หนึ่ง สอง แปด หก นะครับขอขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานหรือธุรกิจของท่านนั้นก็เดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตด้วยความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับด้วยการทุ่มเทเอาใจใส่นะครับรักในหน้าที่รักในงานในธุรกิจของท่านนะครับแล้วก็โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครอง หนุนส่งได้ในทิศทางที่ดีไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองนะครับแล้วก็พลังการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดอะไรก็ตามที่เข้ามาให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดีนะครับธุรกิจการค้าการขายใดๆก็ได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมนะครับการให้บริการใดๆก็เข้ามาใช้บริการทำให้มีความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่านใส่ใจนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงนะครับที่ความสำเร็จความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานใดๆหรือหน้าที่ตำแหน่งประจำนะครับที่สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นทางการเงินเข้ามาด้วยความคล่องตัวการทำการค้าพาณิชย์ใดๆนะครับก็เกิดความสนับสนุนทางการเงินเข้ามาบางทีก็บางคนมี ยอดที่ทะลุเป้าเกินคาดหมายเกิดขึ้นพลังความใส่ใจและก็พลังเองโชคชะตาหนุนส่งในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดตากว่าใครเกิดความรักขึ้นในวันนี้นะครับก็เป็นรักที่ดีๆนะครับที่เข้ามาด้วยโชคชะตาวาสนาที่จะหนุนส่งไปของการเป็นความรักในอนาคตที่จะเป็นคู่รักใน ที่เข้ามานะครับ บางคนก็อาจจะมาจากเส้นสายการงานหรือการเดินทางนะครับที่อาจจะไปพบรักที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นั้นนะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีการทุ่มเทดูแลใจใส่กันในทิศทางที่ดีนะครับที่มีความหวานความโรแมนติกนะครับคุยกันปรึกษาหรือกันถึงความมั่นคงในชีวิตด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีส่วนไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรความสมดุลนะครับที่จะเกิดขึ้นให้กับชาววันจันทร์ เดินทางไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีบางสถานการณ์นั้นอะไรที่เป็นสถานการณ์เก่าๆนะครับที่มีผลตอบแทนในทิศทางที่ดีก็จะย้อนกลับมาเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีนะครับแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาทำให้เกิดความกดดันแก่ชาววันจันทร์ก็ตามนะครับก็จะสิ่งคู่ควรก็จะเกิดขึ้นโดยการสภาวะการรักษาความสมดุลได้ในทิศทางที่ดีนะครับราก็ไปครับอัศวินถือเหรียญนะครับการเดินหน้าเติบโตอย่างมั่นคงในทิศทางที่ให้ผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีอะไรเก่าๆที่เคยสร้างผลงานก็จะนำกลับมาสร้างผลประโยชน์ได้เกิดขึ้นใหม่แม้จะมีสภาวะความกดดันอะไรก็ตามนะครับที่ทำให้คุณคิดแต่ก็สามารถรักษาสมดุลให้เกิดความคล่องตัวได้ในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์ก็มีหนึ่ง สอง ห้า สาม หนึ่ง หนึ่งนะครับขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใส มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงของท่านในวันนี้ไม่ว่าอะไรจะเป็นปัญหา เข้ามาให้กับชาววันอังคารก็ตามนะครับก็จะทำให้ท่านออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีนะครับด้วยศักยภาพของท่านนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จได้รวดเร็วไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรจุกจิกก็ตามนะครับแม้บางสถานการณ์นั้นบางทีอาจจะเจอความยุ่งยากก็ตามนะครับแต่ก็จะมีเหมือนกับปาฏิหาริย์เข้ามาช่วยคลี่คลายให้ออกสถานการณ์อะไรที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาได้ในทิศทางที่ดีนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับถ้าใครที่ผ่านมาการ การเงินไม่เกิดความสภาพคล่องนะครับก็จะออกจากสถานการณ์นั้นนะครับกับความสำเร็จที่ดึงดูดเงินเข้ามาและก็บางสถานการณ์ที่อาจจะเข้ามาอย่างที่ท่านไม่คาดคิดที่จะได้เงินเข้ามาช่วยค้ำจุนช่วยสนับสนุนให้ออกจากสภาวะของความขาดแคลนส่วนใกล้มีไม่มีปัญหาอะไรนะครับการเงินก็เติบโตมั่นคงต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับบางทีก็มีเงินอะไรเป็นเส้นทางแปลกๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมให้เกิดขึ้นส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดบางคนก็อยู่กับการดูแลหน้าที่การงานมากกว่านะครับหรือบางทีก็เลือกยากเลือกเยอะนะครับในการที่จะมีรักเกิดขึ้น สักคนหนึ่งนะครับแต่บางคนก็อาจจะมีพบรักดีๆเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับในวันนี้อาจจะมีใครเข้ามาสร้างความรู้สึกหวั่นไหวให้เกิดขึ้นเหมือนกับ ที่เป็นสิ่งเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับสถานการณ์ของความรักนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์หรือคนคบนะครับถ้าสถานการณ์ของความรักความรู้สึกที่มันทำให้มีความเหมือนห่างเหินกันนะครับก็จะมีการเติมพลังที่อะไรที่บางทีก็ไม่เคยมอบให้กันก็เข้ามาดูแลก็ทำให้สถานการณ์ที่เป็นความรู้สึกไม่ดีนั้นก็ได้คลี่คลายออกไปแล้วก็มีความรู้สึกสดชื่นเบิกบานเข้ามาแทนที่ดูแลให้มีความอบอุ่นในความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะครับ ส่วนไพ่ใต้สำรับนะครับของชาววันอังคารห้าถ้วยนะครับสถานการณ์อะไรที่เคยผ่านๆมาทำให้เรารู้สึก ไม่ค่อยสมหวังสมอารมณ์นั้นก็จะเป็นบทเรียนแนวทางที่ดีนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นอยู่ในสภาวะของการรู้จักปกป้องไม่ให้เกิดซ้ำรอยขึ้นอีกและก็ดูแลต่อไปด้วยความใส่ใจด้วยความทุ่มเทด้วยความรักเพื่อที่จะให้ไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองและก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆที่เป็นความรู้สึกดีๆให้เกิดขึ้นนะครับ เจ็ดไม้เท้านะครับการรู้จักปกป้องสถานการณ์ที่ไม่ให้อะไรที่เคยผิดหวังนั้นกลับมาซ้ำรอยอะไรที่ดีๆก็รักษาเอาไว้ด้วยความใส่ใจด้วยความดูแลเติบโตสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นนะครับด้วยความรักด้วยความใส่ใจก็ไปสู่กองความเติบโตกับการสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆที่ดีๆนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารก็มีห้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสามห้านะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับโชคชะตาหนุนนำให้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับด้วยโชควาสนาและก็ด้วยพลังด้วยความสามารถด้วยคุณภาพของชาววันพุธกลางวันเองนะครับที่มีการดูแลเอาใจใส่ในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านนั้นนะครับด้วยความสุขุมรอบคอบด้วยทิศทางที่ดีนะครับด้วยการทุ่มเทก็ทำให้มีการเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีที่จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับนะครับที่ส่งผลการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่เติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็จะเข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับบางคนก็มีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะครับบางทีก็เป็นเงินก้อนโตๆเข้ามาบางคนก็เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกนะครับที่อาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะครับในความสำเร็จของการงานที่สร้างผลประโยชน์ผลกำไร ผลรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องมั่นคงนะครับแม้บางท่านอาจจะไม่ได้รวดเร็วมากมายอะไรก็ตามแต่ก็ไปอย่างมั่นคงด้วยความคล่องตัวนะครับการใช้จ่ายก็มีการใช้ความสุขุมรอบคอบในการที่จะใช้จะจ่ายนะครับมีระบบระเบียบนะครับไม่ทำให้เกิดการฟุ่มเฟือยในทางการใช้จ่ายแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนที่โสดนะครับบางคนถ้ามีการเดินทางก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นได้ในต่างพื้นที่นะครับที่อาจจะมีเข้ามาพบกันระหว่าง ในที่สาธารณะในกลางชุมชนที่มีเข้ามาส่วนบางคนก็ยังตั้งกำแพงสูงอยู่นะครับในการที่จะให้มีความรักนั้นก็อาจจะมีใจดุลยพินิจคิดพอสมควรใช้เหตุใช้ผลวิเคราะห์มากมายนะครับก่อนที่จะเปิดเส้นทางความรักที่จะให้มีเข้ามานะครับส่วนบางคนก็ยังเดินหน้าต่อไปกับความเป็นโสดนะครับพบความรู้สึกดีๆหวังสักวันหนึ่งจะได้พบรักที่ดีๆเข้ามานะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์หรือของคนคบก็ตามนะครับก็มีการดูแลใจใส่ด้วยเหตุด้วยผลในทิศทางที่ดีนะครับที่ดูแลกันอย่างมีคุณค่าอย่างไรก็ดูแลกันไปอย่างนั้นก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลเปลี่ยนแปลงไปในทางมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับแม้จะไม่มีในเรื่องของความหวานความโรแมนติกนะครับแต่ความรักก็มีคุณค่าที่จะเติบโตต่อไปก้าวหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีด้วยเหตุด้วยผลนะครับไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับเด็กถือเหรียญนะครับการยกระดับความเจริญเติบโตอย่างมีคุณค่าในทิศทางที่ดีนะครับก็ไปสู่ของความสดใสในการ ใช้ชีวิตนะครับสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปนะครับพอไพ่สนับสนุนคือเดอะซันนะครับก็จะพบกับเส้นทางดีๆของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ที่มีเข้ามาในทุกรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือในเรื่องของความรักนะครับที่จะได้รับการพัฒนาส่งเสริมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปนะครับเลขนับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับก็มี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ทิศทางการงานธุรกิจของท่านก็ได้รับการดูแลเอาใจใส่ให้เกิดความสมดุลขึ้นในทิศทางที่เหมาะสมนะครับการกระจายงานที่ถูกต้องเป็นระบบระเบียบในทิศทางที่ดีก็ส่งผลให้การงานนั้นได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นโชคชะตาวาสนาก็หนุนส่งในสิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็มาจุกจิกก็ตามท่านก็มีศักยภาพในการที่จะรักษารักษาความสมดุลและก็คลี่คลายสถานการณ์ที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นได้ในทิศทางที่เบ็ดเบ็ดเสร็จในทางที่มั่นคงนะครับในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามาด้วยความสมดุลด้วยความคล่องตัวนะครับกับความสำเร็จของธุรกิจการงานของท่านนะครับ บางทีก็มีโชคมีลาภเงินก้อนโตๆนะครับเงินที่เกี่ยวกับทางการงานก้อนโตๆหรือเกี่ยวกับการมีอะไรพลุกๆนะครับที่เข้ามาทางการเงินเข้ามาสร้างความสดชื่นให้เกิดขึ้นนะครับบางคนก็มีเงินเหลือเฟือในการที่จะออกไปสร้างบุญสร้างบารมีให้เกิดขึ้นกับตัวเองในการที่จะส่งเสริมให้ชะตาชีวิตนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดนะครับบางคนก็ยังอยู่กับหน้าที่การงานนะครับบางทีก็เลือกเยอะเลือกยากอยู่เหมือนกันนะครับจึงอาจจะไม่เกิดความรักแม้จะมีใครเข้ามาให้พบได้เจอก็ตามนะครับส่วนบางคนอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นบางทีก็ ไปในเรื่องของธุรกิจการงานหรือบางทีก็ไปสร้างบุญสร้างกุศลนะครับก็จะด้วยบุญวาสนาอาจจะ ทำให้คนโสดได้พบรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์นั้นถ้าว่าที่ผ่านมาดูแลเอาใจใส่การงานมากจนเกินไปนะครับของความรักความสัมพันธ์ทำให้มีการทุลักทุเลบ้างสำหรับบางคู่นะครับก็จะกลับมาดูแลเอาใจใส่รักษาสมดุลให้เกิดขึ้นส่วนคู่ที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรความรักก็มีการเปลี่ยนแปลงส่งเสริมไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับรักษาสมดุลให้เกิดความเหมาะสมในความรักความสัมพันธ์อย่างคู่ควรนะครับส่วนไพ่ใต้สำรับนะครับของชาววันพุธกลางคืนในวันนี้นะครับสี่ดาบความรู้จักสงบนิ่งนะครับในการที่จะทำให้คิดใคร่ครวญและก็ปลอดภัยสถานการณ์อะไรที่จะพุ่งเข้ามาก็ตามนะครับก็จะเกิดความยุติธรรมความถูกต้องให้กับชาววันพุธกลางคืนในทิศทางที่ดีแม้นบางสถานการณ์นั้นนะครับจะเข้ามาทำให้เกิดความรู้สึกบั่นทอนต่อจิตใจสร้างความรู้สึกไม่ดีต่อจิตใจกับสถานการณ์อะไรที่มันคลุมคลุมเครือเครือก็ตามนะครับก็จะมีพลังแห่งความรักพลังแห่งความสามัคคีเข้ามาเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับ Justice นะครับความเหมาะสมความคู่ควรนะครับแม้นจะมีอะไรเข้ามาสร้างความรู้สึกไม่ดีต่อจิตใจก็ตามนะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่คลุมคลุมเครือเครือพลังแห่งความรักความสามัคคีที่เข้าใจซึ่งกันและกันในทิศทางที่ดีก็จะนำพาไปสู่ของความถูกต้องความคู่ควรความยุติธรรมนะครับ เลขรับไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนนะครับก็มีหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกสี่นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ถือว่า The Empress ขึ้นมาก็ทิศทางที่ดีของความเติบโตรุ่งเรืองความมั่นคงนะครับกับความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นกับชาววันพฤหัสบดีในการที่จะนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามนะครับแต่ชาววันพฤหัสบดีก็ไม่ได้อยู่นิ่งมี passion ในการที่จะพัฒนาส่งเสริมนะครับนำไอเดียใหม่ๆทักษะอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมศักยภาพในเรื่องการงานธุรกิจนั้นให้เกิดความมั่นคงเติบโตต่อไปนะครับพัฒนาต่อไปบางคนก็จะมีการไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไปอบรมสัมมนาอะไรเพิ่มเติมหรือไปศึกษางานนอกพื้นที่มีเข้ามาได้ด้วยนะครับคนที่ว่างงานนะครับก็มีโอกาสการที่จะถูกหยิบยื่นโอกาสดีๆตามการงานต่างอาชีพเข้ามานะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเดินหน้าต่อไปกับการมีอาชีพมีรายได้ต่อไปไปสู่ความมั่นคงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับส่วนในเรื่องการเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินก็มีความมั่นคงด้วยความคล่องตัวในทิศทางที่ดีนะครับท่านทุ่มเทเอาใจใส่แม้นบางคนจะมีในเรื่องของรายจ่ายที่ต้องใช้ความเปลี่ยนไปอย่างก็ตามนะครับก็จะเป็นเส้นทางทางการเงินบางทีก็มีเส้นทางใหม่ๆที่เข้ามากับรายได้รายรับนะครับแล้วก็ สู่ความเติบโตมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีคนที่เคยว่างงานก็จะมีงานทำแล้วก็มีรายได้ต่อไปนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับโอกาสของที่จะเกิดความรักขึ้นของชาววันพฤหัสบดีก็มีนะครับบางคนมีการเดินทางเกิดขึ้นนะครับที่อาจจะมีรักต่างถิ่นต่างพื้นที่เข้ามาสร้างความผูกพันเริ่มต้นให้เกิดขึ้นแล้วก็พัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่จะเป็นคู่รักในอนาคตต่อไปที่เป็นรักที่ดีๆนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงดีๆนะครับมีนำอะไรที่เป็นกิจกรรมอะไรใหม่ๆเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในความรักความสัมพันธ์อยู่เรื่อยนะครับก็ทำให้มีความสุขสดใสเบิกบานบางทีบางท่านวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางร่วมกันนะครับไปใช้ชีวิตอาจจะเกี่ยวกับในเรื่องการ ท่องเที่ยวหรือในเรื่องของการอบรมสัมมนาอะไรที่มีเข้ามานะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์สร้างอะไรเป็นกิจกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นที่จะสร้างความมั่นคงเกิดขึ้นบางคู่ก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีเข้ามาด้วยนะครับส่วนไพ่ไทยสำรับนะครับราชาถือไม้เท้านะครับความสำเร็จความเติบโต การดูแลใจใส่ด้วยคุณภาพในทิศทางที่ดีการได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็ทำให้การงานธุรกิจของชาววันพฤหัสบดีนั้นก็มีความเติบโตมั่นคงในทิศทางที่ดียกระดับต่างความเติบโตอย่างต่อเนื่องไปในทิศทางที่ดีนะครับพลังของผู้ร่วมงานผู้เป็นหุ้นส่วนอะไรก็เป็นพลังที่ดีๆพลังของคนรักก็เข้ามาเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีนะครับ เด็กถือไม้เท้านะครับการเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีพัฒนาไปอย่างรวดเร็วกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ความ รักสามัคคีที่เข้ามาเกื้อหนุนในทิศทางที่ดีไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือแม้แต่คนรักก็ตามนะครับก็เป็นพลังที่ดีในการส่งเสริมให้สู่ความเติบโตรุ่งเรืองนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มีสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับการเดินหน้าเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีสู่ความสำเร็จชูใจชนะนะครับการงานหรือธุรกิจนั้นได้รับการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่รวดเร็วสู่ความเจริญเติบโตบางคนก็ขยับขยายกว้างขวางไปถึงระดับต่างชาติต่างประเทศธุรกิจสื่อสารออนไลน์อะไรก็ได้รับความนิยมเติบโตมากยิ่งขึ้นสู่ชัยชนะสู่ความสำเร็จนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับที่อาจจะเข้ามาสอดแทรกทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาในความเติบโตได้เช่นกันนะครับบางทีอะไรที่ไม่สมใจไม่สมหวังดังที่ใจหวังก็บางทีก็อาจจะวนนั้นปลาเล่นทำให้เสียอารมณ์หงุดหงิดได้อันนี้ก็ระมัดระวังนะครับเพราะอาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายต่างการงานการธุรกิจได้เช่นกันนะครับ ส่วนการเงินนะครับการเงินก็เข้ามาด้วยความคล่องตัวนะครับการเงินที่กับความสำเร็จของการงานที่เดินหน้าพุ่งตัวในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นบางคนก็ยกระดับ งานอดิเรกขึ้นมาสร้างรายได้ก็เป็นผลประโยชน์ต่าง การเงินที่เข้ามากับการได้รับชัยชนะนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายนะครับที่อาจจะมีเข้ามาด้วยเช่นกันอาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารที่ทำให้มีการใช้จ่ายในเรื่องการเงินออกไปนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาต่างการเงินให้กับชาววันศุกร์แต่อย่างใดนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนที่โสดอยู่นะครับบางทีก็ยังต้องเดินหน้าด้วยความเป็นโสดต่อไปนะครับซึ่งหวังว่าสักวันอาจจะได้พบรักดีๆที่จะมีเข้ามานะครับส่วนบางคนแม้จะมีความรู้สึกพึงพอใจใครสักคนหนึ่งนะครับก็จะเก็บอยู่ในความรู้สึกพึงพอใจเท่านั้นยังไม่กล้าในการที่จะแสดงความรู้สึกออกไปนะครับจึงเพียงแต่เก็บไว้ในใจแล้วก็ตามสืบตามส่องไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าสักวันคงจะได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะครับส่วนบางคนก็ความรักอาจจะเข้ามารวดเร็วนะครับในวันนี้บางทีก็ไม่ทันระมัดระวังตั้งตัวนะครับที่บางทีมีการเดินทางอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไปพบกับใครที่เข้ามาสร้างความผูกพันอย่างรวดเร็วให้เกิดขึ้นแล้วก็ความรักนั้นเมื่อพบเจอกันแล้วก็จะมีการพัฒนาต่อไปในความสำเร็จนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์จะได้รับการดูแลเอาใจใส่ไปสู่ของความเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับบางคู่ก็จะมีอะไรที่เป็นกิจกรรมร่วมทริปร่วมทัวร์อะไรกันเกิดขึ้นกับการท่องเที่ยวที่จะสร้างความผูกพันในความรักความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับส่วนบางคู่ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์เท่านั้นนะครับแม้ความรักความสัมพันธ์จะมีความมั่นคงมีชัยชนะในทิศทางที่ดีกับความพัฒนาไปสู่ความเติบโตแต่ก็อาจจะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาสร้างความรู้สึกหงุดหงิดให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นก็รักษาอารมณ์ให้อยู่ในสภาวะที่รู้สึกสดชื่นเบิกบานนะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนไพ่ท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับเจ็ดเหรียญนะครับการอดทนรออะไรก็ตามนะครับก็จะเกิดความสมหวังเกิดความสำเร็จอย่างคู่ควรสมกับการรอคอยได้ในทิศทางที่ดีนะครับการดูแลบริหารจัดการต่างๆแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาสอดแทรกก็สามารถที่จะแก้ไขเบ็ดเสร็จได้ในทิศทางที่ดีสร้างอะไรที่เป็นโอกาสใหม่ๆดีๆให้เกิดขึ้นและก็เดินหน้าต่อไปกับความเติบโตความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับ ทางราชินีถือไม้เท้านะครับอัศวินถือเหรียญนะครับแล้วก็หนึ่งไม้เท้าการสร้างโอกาสอะไรเริ่มต้นที่มีคุณค่าดีๆเข้ามานะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มีหก หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ดนะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานหรือธุรกิจของท่านก็มีการดูแลบริหารจัดการสู่ความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับได้รับชัยชนะอย่างต่อเนื่องเดินไปด้วยความเติบโตด้วยความมั่นคงที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องทั้งระยะใกล้และก็ระยะยาวนะครับที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของ ชาววันเสาร์เองบางท่านนะครับที่อาจจะมีในเรื่องของความเชื่อมั่นตัวเองมากเกินไปหรือในเรื่องของบางสถานการณ์ที่มีความดื้อรั้นหรือในเรื่องของการหงุดหงิดอะไรที่บางทีเข้ามาแล้วก็ไม่สมดังใจอันนี้อาจจะเป็นจุดบอดจุดเสียได้เช่นกันก็ให้ระมัดระวังนะครับเพราะอย่างไรก็ตามความเติบโตความสำเร็จจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องการเงินนะครับของชาววันเสาร์ก็มีความมั่นคงทางการเงินในทิศทางที่ดีนะครับกับความสำเร็จความเติบโตในเรื่องของการงานหรือธุรกิจของท่านที่ดึงผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเท่านั้นนะครับในวันนี้อาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารหรือคนที่เกี่ยวข้องนะครับที่อาจจะเป็นผู้ทำให้มีรายจ่ายออกไปอาจจะค่อนข้างมากนะครับแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาต่างการเงินให้กับชาววันเสาร์แต่อย่างใดนะครับส่วนความรักความสัมพันธ์นั้นนะครับคนชาววันเสาร์นะครับคนโสด นะครับก็ยังต้องเดินหน้ากับความโสดต่อไปกับบางคนนะครับที่หวังว่าสักวันหนึ่งคงจะได้พบรักดีๆเกิดขึ้นได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์นะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสพบรักเกิดขึ้นบางทีก็ไปพบกับคนที่ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเป็นสายเปย์ใจดีมีเมตตาที่สักเข้ามาสร้างความผูกพันให้เกิดขึ้นได้เช่นกันแล้วก็การพบกันก็จะไปสู่ของความชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ ได้นะครับ <coughs> ต่อไปครับส่วนบางคนนั้น แม้จะเกิดความรู้สึกความพึงพอใจใครสักคนหนึ่งนะครับแต่บางทีก็ยังไม่กล้าในการที่จะเปิดเผยความรู้สึกออกไปในความรู้สึกที่มีนะครับจึงเก็บเงียบไว้คนเดียวแล้วก็ตามสืบตามส่องตามดูสถานการณ์อย่างมีคุณค่าต่อไปเท่านั้นเองนะครับจึงไม่เกิดในเรื่องของความผูกพันอะไรที่จะเข้ามาให้เติบโตสู่ความสำเร็จนะครับ ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์นะครับความรักความสัมพันธ์มีความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับดูแลใจใส่กันอย่างมีคุณค่ามีคุณภาพก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์เดินหน้าไปสู่ความเติบโตได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์บ้างเท่านั้นนะครับที่อาจจะเข้ามาสอดแทรกในความมั่นคงนะครับเพราะฉะนั้นอะไรถ้าไม่ได้ดังใจก็พยายามปล่อยวางนะครับอะไรที่ความดื้อรั้นอะไรก็ตัดออกไปก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงมีความสุขเติบโตในสมบูรณ์แบบกับความได้รับชัยชนะในความรักความสัมพันธ์ที่ดูแลซึ่งกันซึ่งกันดูแลซึ่งกันและกันอย่างมีคุณค่านะครับส่วนไพ่ที่สำรับในวันนี้นะครับของชาววันเสาร์นะครับราชาถือดาบนะครับการมีเหตุมีผลมีความคิดพินิจด้วยความใคร่ครวญด้วยความรอบคอบในทิศทางที่ดีนะครับก็จะเกิดสภาวะของความพึงพอใจความสมหวังสมปรารถนาขึ้นแม้จะมีอะไรเข้ามา สร้างความกดดันหรือเส้นทางของที่ทำให้เป็นเจอกับอะไรที่สร้างความอึดอัดขึ้นก็ตามนะครับแต่ท่านจะออกจากสถานการณ์นั้นได้ในทิศทางที่ดีเกิดความพึงพอใจขึ้นและก็ความเป็นเสถียรความมั่นคงอย่างมีคุณค่าก็จะเกิดขึ้นในกับชาววันเสาร์นะครับราชินีถือถ้วยนะครับการที่สถานการณ์ของความพึงพอใจเกิดขึ้นอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหานะครับสร้างความอึดอัดกดดันก็จะไปสู่ความความเติบโตความมั่นคงอย่างมีคุณค่าได้ในทิศทางที่ดีนะครับเพราะว่าท่านมี passion ในการที่จะเดินหน้าในการที่จะทุ่มเทนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ ของชาววันเสาร์ก็มีหนึ่ง สี่ หก หนึ่ง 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 สี่นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ